ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงในครั้งนี้นะคะ เราอยู่ในการในเกม That's Not My Neighbor นั่นเองค่ะยาฮู คือเกมเนี่ยตั้งแต่ที่มีอัปเดตมานะคะแจงก็พูดตรงๆเลยว่าแจงยังไม่เคยชนะเกมนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งก็พูดตรงๆว่าไอ้ตัวตลกเนี่ยมันยากมาก ไม่ใช่แค่ตัวตลกที่ยากนะคะ การที่จะไปถึงตรงนู้นตรงที่แบบว่ากว่าจะถึงตัวตลกก่อนที่จะจบเนี่ย มันยากมากๆเลยนะคะผม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย แชทและคนดูทุกคนช่วยดูด้วยนะคะ ว่าแจงพลาดอะไรไปยังไงตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะไม่ว่าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ let's go มาจะเปิดทำงานในวันแรกของเรานะคะ หลังจากที่เราตายไปประมาณ 10 ล้านรอบ สวัสดีบอกว่ารอบนี้คุณจะไม่ตายอีกนะ ก็ไม่อยากตายหรอกค่ะ จริงๆแล้วก็แบบอยากมีชีวิตอยู่ต่อเนาะแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเซสเบสเซอร์เบสนะคะ โลโก้ของคุณเน้นถูกต้องเดือน 10 1970ไม่หมดอายุนะคะ เอ๊ะ ทุกคน คนนี้คือตัวปลอม งงเลยสิทำไมเราเช็คไวจัง ทุกคนดูโลโก้นะคะ โลโก้ของ D.D.D เนี่ยจะมีข้างหลัง 3 ขีด ซึ่งอันนี้มีแค่ 2 ขีดเท่านั้น คุณโลโก้แปลกปลอมนะคะ มีปัญหาใบนี้คุณไม่ถูกต้องอะค่ะทำไมอะคะ คุณอาจจะมาทำงานเป็นวันแรกใช่ไหมล่ะ เอกสารของผมไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น ไม่ค่ะ เอกสารคุณมีปัญหานะคะ ดีๆคะมี doppelganger เหิมเกิมอยู่แถวนี้ค่ะ เขาปลอมโลโก้หน่วยงานคุณด้วย เลยส่งคนไปนะครับ เก่งมากเลย คนสวย คุณทำได้ดีมากเลยนะ ผมจัดการทุกอย่างให้คุณเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ คิวต่อไปนะคะ เชิญค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ คุณหัวแหลมเปียว ซอส อมม็อก โอเค มีคิวเข้าอาคารด้วยเนอะคะเนี่ย ไหนขออนุญาตสังเกตดูนิดนึงนะคะ รู้สึกว่า มีมือสองข้างก็ไม่น่าแปลกอะไร ตรวจสอบเอกสารนิดนึงนะคะ คุณซอสอมม็อก 1974 โอเค ดีๆไม่มีปัญหาเลยนะคะ ยิ้มกว้าง จมูกใหญ่ มีมือเล็กๆอยู่ตรงคาง แล้วก็หัวแหลมเปียว ทำไมจมูกอันนี้มันดูเรียวกว่าวะ บ้านะคิดมากไปเองป้าค่ะ เชิญค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ตายไหมวะ เสียวแอบเสียวนิดหน่อย โอ้ยไม่ตายคุณตัวปลอมชัวร์ค่ะ คุณตัวปลอมแน่ๆเลย เพราะว่าเราปล่อยคุณเข้าไปแล้วนะคะ โลโก้คุณดูเหมือนจะไม่มีปัญหา แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณมีอะไรที่มันผิดแปลกไปหรือเปล่า อ๋อ เรารู้แล้ว ทุกคนดูข้างหัวของเขานะคะ เขามีหูงอกมาเห็นปะ ตรงเนี้ย คุณตัวปลอม รูปลักษณ์ของฉันดูดีที่สุดแล้ว แล้วฉันก็หล่อมากด้วย คุณไม่ได้ดูดีแล้วก็ไม่ได้หล่อในสำหรับเราในสายตาเราเลยนะคะ ถ้าหล่อจริงนี่ต้องคุณมิลแมนเนาะคนหล่อ เอ้ยไม่ใช่คนไม่หล่อพยายามจะปลอมตัวเป็นคนหล่อช่วยจัดการด้วยนะคะ ไม่มีใครหล่อเท่าผมอีกแล้วนะที่รัก ผมจัดการให้คุณแล้ว เขาจะได้ไม่หลอกคุณอีกจุ๊มว่ะ เขาหลีหนูทุกครั้งเวลาที่หนูมาทำงาน หนูก็ไม่รู้สินะ ก็แบบว่าเราก็มันก็ส่วนนิดหน่อยอ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ คุณคนนี้คุณเซสเซอร์เบตคนแรกนี่คือที่เราไล่ออกไปเพราะโลโก้เขาผิดนะคะ ดูโลโก้นี้สิโลโก้ถูกหมดเลยนะคะ ห้อง101คุณเซสเบตเซอร์เบต โอเค 332 569 945 968 332 569 945 968 ถูกนะคะ เป็นตัวกินวิญญาณนะคะคนเนี้ย รอยแผลคุณก็ดูปกติอยู่นะ มีแผลเป็นบนหัว แล้วก็จมูกเล็กนะคะ ยิ้มกว้าง แล้วก็มีแทททู2อัน แล้วก็มีแผลเป็นทางตรงแก้มด้านซ้าย คนนี้ดูถูกต้องทุกอย่างแล้ว วันนี้มีคิวเข้าคานไหมเอ่ย วันนี้มีคิวเข้าคานด้วยนะคะแจงคิดว่าถูกนะคะ คนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าอย่างนั้นเรียนเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ อย่าฆ่าฉัน อย่าเข้ามาข้างหลังฉันนะ อี สวัสดีนางมนุษย์หน้าโง่ ปล่อยให้ฉันเข้าไปได้ไหมล่ะ ขออนุญาตตรวจสอบบัตรทุกอย่างก่อนนะคะ คุณยาหลูหวังดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณมองตาฉันให้ดี เพราะว่าถ้าคุณมีอะไรที่ผิดพลาดมา ฉันจะรู้ได้ทันทีว่าคุณไม่ใช่ตัวจริง คุณยาหลูหวังดีอยู่วันนี้คุณไม่มีคิวเข้าอาคารแต่อย่างใด ทำไมคุณถึงมาล่ะคะ คุณเจ้าหญิงแห่งความตาย คุณดูแปลกอ่ะ ขอตรวจจมูกแป๊บนึงนะ คือจมูกเล็ก มีฟันที่แก้ม แล้วก็ คิ้วบาง ก็บางอยู่แหละ ฉันต้องโทรหาคนที่บ้านแหละ เพราะวันนี้คุณไม่มีคิวเข้าอาคารอ่ะ ฉันไม่มีคิวเข้าอาคารในวันนี้เพราะว่าเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยนะ1425 ขอโทรถามแป๊บนึงนะคะ1425 แต่เวลาโทรถามที่บ้านนะเขามักจะบอกว่าแบบไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้านตลอดเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยันหลูอยู่ไหมคะ คุณออคัส ยันหลูไม่อยู่บ้านนะ มันไม่อยู่บ้านตลอดเลยอ่ะ มันหายไปไหนของมันล่ะ แต่ว่าผิดปะวะ คือจมูกอะองศาของจมูกพวกคุณดูดิ ในรูปจมูกเขาจะต่ำกว่าปะ แต่ตัวจริงอะคือจมูกแบบหน้าสั้นกว่าไหมอะ คนนี้ไม่น่าใช่นะคะ ผิดถูกไม่รู้ว่าหนูว่าไม่ใช่วะแต่หนูคิดมากไปเองอะเดี๋ยวผมจัดการให้ละกัน ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าถูกหรือผิดอะแต่ว่าเขามีคำสั่งให้ผมจัดการ โอ้โห ไม่นะ หนูตอบผิด โอ้ my god ขอโทษ สวัสดี ฉันไม่อยากเป็นเหมือนอีกคนข้างหลังตรงกำแพงนั่นหรอกนะ ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจเนาะสวัสดีค่ะ คุณนายกท่าสม็อกนะคะ ดูก็รู้ว่าคุณนั้นเป็นตัวปลอม เพราะว่าโลโก้ D.D.D ของคุณมีแค่2ขีดนะคะ ไม่มีตัวจริงแม้แต่น้อย ลาก่อนค่ะ คุณมายกท่า โลโก้ผิดอีกหนึ่งลายแล้วค่ะ เราส่งคนไปจัดการนะ จัดการเรียบร้อยแล้วจ้ะคนสวย คุณระวังด้วยล่ะ อย่าทำพลาดอีกนะ มันมีหน้าเขามามองแจงด้วยอ่ะ ก็มันคิด เอ๊ะนายกท่า สม็อก โลโก้อันนี้ถูกว่ะ2ห้องที่1นายก ท่าสม็อก นายกท่าสม็อก 986463213811 986463213811เป็นคนขุดหลุมศพด้วยนะคนเนี้ย จมูกลมนะคะ โอเค คุณจมูกลมมากเลยค่ะ แล้วก็มีรอยแผลเป็น แต่วันนี้ทำไมคุณไม่มีคิวเข้าอาคารอีกแล้วอ่ะ คุณนายกท่า คุณไม่มีคิวเข้าอาคารนะคะ ฉันว่าน่าจะต้องมีอะไรผิดพลาดไปนะ ฉันต้องมีคิวเข้าอาคารในวันนี้สิ คือเท่าที่ดูมันไม่มีอะค่ะคิวเข้าอาคารอะแต่ฉันก็ไม่กล้าแบบว่าไม่ให้คุณผ่าน เพราะว่าถ้าไม่ให้คุณผ่านฉันก็จะตายเลยนะคะ แต่คุณดูแบบ ก็ปกติอะคุณน่าจะผ่านแล้วค่ะ คุณนายกท่า เพราะว่าเราดูแล้วมันไม่มีพิรุธใดๆนะคะ เชิญค่ะ อุ๊ยอย่ามองหน้าเราอย่างนั้น อย่านะ โอ้ สวัสดีมนุษย์ สวัสดีค่ะ คุณทีอูตาเตสทารานิสนะคะวันหมดอายุบัตรคุณโอเคอยู่ แล้วก็มีโลโก้ชัดเจนถูกต้องนะคะ ทุกๆอย่างเลย คุณเป็นคนที่มีอาชีพในการทรมานใช่ไหมคะไม่ต้องมองหน้าฉันขนาดนั้นค่ะ ฉันไม่ให้คุณทรมานนะคะ ฉันมาทำงานของฉันเอง นะครับ303นะคะ คุณทีอูตาเตสทารานิส ขอดูนิดนึงนะคะติวตาเทสทารานิส โอเค ถูกต้องค่ะ 78958641329 4 78958641329 4 โอเคค่ะ คุณถูกแหละ ไม่นะ อย่าบอกนะว่า สวัสดีค่ะ มองอะไรยะไอ้มนุษย์ ขอโทษค่ะ ต้องมองสิคะ คุณดูเกีย เฟลเลตตี้นะคะ 1968 บัตรยังไม่หมดอายุ โลโก้ถูกต้องนะคะ คุณอยู่101นะคะ ดูเกีย DRUGIA โอ้อันนี้ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ต้องค่อยๆตรวจสอบนะคะ เป็นคนออกแบบความฝันใช่ไหมคะคุณน่ะ โอเค หนูเจอจุดบกพร่องแล้วนะคะ คุณคือตัวปลอม เพราะว่าคุณไม่ได้สวมตุ้มหูเหมือนในรูป นะคะ คุณไม่ใช่ตัวปลอมเลย ทำไมคุณไม่สวมตุ้มหูมาเราวันนี้ ฉันลืมใส่มานะ ไม่เชื่อลองโทรไปถามที่บ้านของฉันได้เลย หรอคะ คุณลืมใส่ตุ้มหูมาเหรอ อ่ะ1152โทรถามก่อนก็ได้ ถามนิดนึงค่ะ วันนี้คุณโฟเลตี้ไม่ได้ใส่ตุ้มหูมาใช่ไหมคะคุณเซตเบส เซตเบสพูดสายอยู่นะ เขาลืมตุ้มหูไว้น่ะ อ่ะฮะ คุณลืมตุ้มหูไว้นะคะ แสดงว่าคุณก็คือตัวจริง แค่ไม่ได้สวมตุ้มหูอะคุณถูกค่ะ แค่ไม่ได้สวมตุ้มหู กินฉันไม่ได้หรอกนะ ไอ้กำแพง ไอ้หน้าบนกำแพงนี่แบบร้องงาบเลยเมื่อกี้ กะซวบแล้วแซบๆเลย สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ คุณครัวชิว204เช็คหน่อยนะคะ มี9ตาขอนับแป๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค 9 ตาถูกต้องนะคะ แล้วก็มีฮาโล แล้วก็สื่อสารด้วยการแบบว่าโทรจิตนะคะ ดูแล้วเนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรที่มันผิดพลาดเลยนะคะ คุณดูโอเคหมดเลยอะคุณตัวลอยหรือคุณกำลังทำแบบขึ้นลงขึ้นลงด้วยตัวเองคะฉันตัวลอยอะอ๋อขอโทษค่ะไปเลยค่ะ ไม่อยากมองนายกำแพงนี่เลย ฮะ สวัสดีค่ะคุณควอชิลอุตาอุตเรารู้นะว่าตัวนี้ตัวปลอมแต่เราก็ยังพยายามจะหาอยู่ว่ามันปลอมยังไงโอเคปลอมที่โลโก้นะคะโลโก้คุณผิดเลย มีอยู่2ขีดใครมันจะไปให้ผ่านล่ะคะคุณพลาดแล้วค่ะโลโก้ผิดอีกหนึ่งจัดการด่วนค่ะดีๆจัดให้ครับ เรียบร้อยจ้าที่รักวันนี้คุณทำงานได้ดีนะเนี่ยคุณรอดมาได้นานมากเดี๋ยววันนี้ผมมารับคุณไปกินข้าวต้มหลังเลิกงานนะจ๊ะ ไม่กินค่ะ ไอ้กำแพงที่หาอะไรมาแซะออกได้ไหมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลย โอ้สวัสดีค่ะคุณลลิลิตลีลิตุลีลิตนะคะโอเคแม่มดด้วยนะคะคนนี้17253527172 5 17253527172 5ฮะอ๋อฮะ อ่ะเดี๋ยวนะคุณไม่ได้ใส่ตุ้มหูมาหรอคะ คุณลืมใส่ตุ้มหูที่มันห้อยๆมามีเคียวอะแล้วตุ้มหูคุณล่ะ วันนี้คุณมีคิวเข้าอาคารด้วยนะคะเนี่ย ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าตุ้มหูคุณหายไปไหนคะฉันลืมไว้ที่บ้านอะ ลืมอีกแล้วเหรอ6996สวัสดีค่ะวันนี้คุณลิลิตลืมตุ้มหูไว้ที่บ้านไหมคะอันนั้นสเรตพูดสายอยู่จ้ะอ๋อลิลิตลืมตุ้มหูไว้นะ โอเคคุณลืมตุ้มหูไว้จริงด้วยโอเคคุณดูรู้เยอะดีอะชอบปะ เหลือใครอีกคะเนี่ย หมดแล้วนี่ จะมีใครเข้าอาคารอีกวันเนี้ย ฮะ คนนี้ใส่ตุ้มหูมาด้วยแต่ตัวจริงเขาเข้าไปแล้วนะสิ ฉันเพิ่งปล่อยตัวจริงเข้าไปเมื่อกี้ตัวปลอมมาเลยค่ะโอเคตัวซ้ำตัวซ้อนสินะแล้วส่งคนไปจัดการนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วที่รักหวังว่ารอบนี้เนี่ยคุณจะได้รอดไปจริงๆนะสู้ๆล่ะ โอ๊ย อยากเล่นเกมกับฉันไหมแต่ถ้าบอกว่าไม่อยากอ่ะ โกรธเลยเหรอทำไมอ่ะทำไมต้องโกรธกันด้วย ก็ไม่อยากเล่นน่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย D.D.D คะมันมีตัวตลกบุกมามันน่ากลัวมากเลยค่ะช่วยจัดการมันทีได้ไหมโอเคเราจะส่งคนไปนะระวังตัวด้วยนะคะ เฮ้ย การทำความสะอาดบลาบลาบลาเสร็จแล้ว หนูไม่อยากเล่นกับมันน่ะมันฆ่าD.D.D ตายเลยเหรอถามจริง หนูตายอีกแน่เลยอ่ะมันฆ่าD.D.D ไปแล้วด้วยอ่ะทุกคนทำไงอ่ะถ้าใครรู้วิธีการเอาชนะตัวตลกนี้บอกหนูหน่อยนะคะหนูนึกว่ากดแบบกดข้ามไม่เล่นกับมันแล้วแบบว่าD.D.D จะแบบ จัดการให้นี่ตายอ่ะเอาไปก่อนเลย1ใบ อี ฮ่าฮ่าเพิ่มซะ ลง6มาหนูมีเอทอ่ะหนูลงได้ไหม หนูจั่วไม่ได้ด้วย มันบังคับหนูแพ้อันเนี้ยมันบังคับหนูแพ้เลยนะเนี่ย ดวงหนูโคตรไม่ดีอ่ะ เอาดิ อ่ะ มันขี้โกงอ่ะไอตัวตลกบ้า เฮ้ยอะไรวะน่า เฮ้ยมันชนะหนูหมดเลยอ่ะ หนูตายแล้วหนูเล่นมาตั้งนาน หนูไม่เคยชนะตัวตลกได้เลยอ่ะมันคือเกมไพ่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าจะเอาชนะมันได้ยังไงไอตัวตลกเนี่ยแต่ไม่เคยชนะมันได้เลย ซึ่งแต่เสียใจมากแล้วทำให้นายแม่วินไปเลยหนูเล่นของหนูมาตั้งนานไอตัวตลกมันเลวมากหนูเกลียดมันเอาเป็นว่านะคะถ้าใครรู้เนี่ยวิธีการเอาชนะไอตัวตลกบ้านนี่ช่วยคอมเมนต์มาบอกแจงทีว่าแจงควรจะต้องเล่นยังไงเพราะว่าเรื่องเกมไพ่เกมการแล้วพวกนี้แจงไม่เก่งเลยจริงๆค่ะเอาเป็นว่านะคะครั้งนี้เนี่ยแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบที่แจงเล่นเกมนี้แล้วแบบรู้สึกว่ามันเพลินดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจุ๊บแจงด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย น้อยอ่ะคุณนะหนูตายอีกแล้วว่าทำไมอ่ะ